วันนี้ทำอะไรเนี่ย ตำบักหุ่งกิน
เอาหยังจ้า
หนาเราเป๋เนาะ
แม่ค่ะ ตำแซ่บๆเด้อ
ผงชูรสห่อใหญ่เลย
ยั่วแห้ง
อันนี้ตำเมนูอะไร ปูปลาร้าเหรอ
ปูปลาร้าไปแวว
ปูปลาร้าเป็นเบล อ่า เครื่อง ตัวนะ
โอ้ โหบักพริกอุ้ยปลาแดก
ปลาแดกปลาแดกต้มเองแล้วค่ะหัวหน้า
ย่านเข้ม
บ่เข้มค่ะบ่เข้ม
บ่เข้มบ่
บอค่ะพี่พาเก็บ บ่เข้มค่ะ เดี๋ยวเอาหน่วยทั้งผิดด้วยค่ะไม่ช่างสวน ไปตายอยู่ปฐมของที่
มะกอก มะนาวแบว ทำแบบแววๆดิพี่น้อง มาเด็ดเป็นตะนัวครับพี่น้องเอ้ย ยั่ว
ซิมเร็วซิมให้ดูหน่อย นะ น้ำลายแตก มีหอดไก่ทอด
มาปวดร้านค้าเพิ่น
ชิมเลยค่ะ
จะยั่วปะเนี่ย
เขาไม่วันขึ้นหลายค่ะ
อร่อยไหม ป๋าปลาแดกว่าพ่อ
ปลาแดกบ่เข้มนะคะหัวหน้า
จบเลย
จบเลย
เป๊ะละ
อืม
เมี่ยนโฟมบ่อัน
อุ้ยโป้มาครับพี่
มีค่ะมีมีค่ะอยู่ข้างล่างไม่สองค่ะ
โอ้ โอ้ยยั่วแห้ง
หนาแล้วค่ะเห็นได้กิน
ปลาแดกแบบแซ่บ
ปลาแดกต้มเองนะคะไม่ได้ปลาแดกขวดได้ค่ะแม่
อืมปลาแดกแบบนัว
ถ้าสนใจบอกได้นะคะเดี๋ยวจะไปฝากหนาเวทีแต่ว่าต้องเป็นโอกาสหนา
กันนะ
โอกาสหนาค่ะแล้วฝากกับน้องพึ่งไป เพราะว่าปลาแดกเขาเทศเองค่ะต้มเอง
ยั่ว
ไหนถือถือให้ดูป๊าดตำบักหุ่งกินเอง
กับอันปีกไก่เป็นเท่าไหร่ครับ